สิงทิสวานะ ตังภารัต วาโชสัมโมทิอิสินา สหตมหังทัสนะมาคโตยะทิชานาสิ สังสะเม ติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรกัณฑ์มหาพน ซึ่งเป็นกัณฑ์ที่เจ็ดต่อจากกัณฑ์จุลพล สำหรับกัณฑ์มหาพนนี้กล่าวถึงชูชกเดินทางไปพบพระอัจจุตฤาษี ได้หลอกลวงพระฤาษีโยคีเฒ่าให้หลงกลว่าเป็นกัลยาณมิตรของพระเวสสันดร และได้ค้างคืนกับพระฤาษีหนึ่งราตรี พระฤาษีได้ให้ผลไม้กินและชี้ให้ชมลำเนาไพรพร้อมอธิบายสภาพป่าและทางไปเขาวงกตให้แก่ชูชก ลำดับแต่ต่อนนี้ไป จะได้พรรณนาเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนากัณฑ์มหาพนให้พิสดารยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาบารมีของพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ขอกล่าวถึงพราหมณ์เฒ่าชูชกจอมโกหกลวงโลก ใช้วาทะหลอกล่อนายพรานเจตบุตรให้หลงเชื่อ จนนายพรานยอมให้พักค้างคืนหลับนอนที่กระท่อม ต้อนรับขับสู้ด้วยน้ำผึ้งและผลไม้เป็นอย่างดี พอรุ่งเช้าก็ชี้บอกทางให้ไปสู่อาสมบทของพระอจุตฤาษี พราหมณ์เฒ่าก็ไต่เต้าลัดเลาะไปตามอรัญญวิถีที่นายพรานเจตบุตรบอกแล้วนั่นแล จนลุถึงที่อยู่แห่งอจุตฤาษี ก็แล้วเข้าไปประนมก้มกราบนมัสการปฏิสันถานไต่ถามถึงทุกภัยพยาธิ ถามถี่ถ้วนถึงที่เที่ยวแสวงหามูลพลาหาร อจุตฤาษีก็แจ้งเหตุว่า สัพพะภัยอาเพศไม่มีมาแผ้วพาน ทั้งมูลพลาผลาก็หาง่ายไม่ฝืดเคืองขัดสน จากนั้นก็เชิญชูชกพราหมณ์ด้วยน้ำดื่มและผลไม้ของขบเคี้ยว พอพักกายหายเหนื่อย เฒ่าชราตาชูชกก็เอ่ยปากถามถึงทางไปอาสมแห่งพระเวสสันดร อจุตฤาษีพอได้ฟังถ้อยคำของพราหมณ์เฒ่าก็ร้องตวาดด่าว่า แม่มึงนี้ชรอยถอยทรลักษ์ลามกธรรม ใช่จะมาด้วยหวังสวัสดิ์เป็นทางสวรรค์นั้นหาไม่ได้ กูนี้นึกแน่ใจไม่ผิดแน่ ชรอยมึงจะมาขอพระองค์อัครเรศราชชายา ถ้าไม่ใช่ก็คงจะมาขอพระชาลีและกันหาทั้งสองเป็นแน่ องค์พระเวสสันดรออกมาสร้างแสวงบุญบำเพ็ญผล ผนวดในพนักดนดร มีแต่ลูกรักสายสมรกับมเหสี เป็นสามสี่องค์ด้วยกันเท่านี้เห็นหน้ากันเมื่อยามยาก เมื่อมีทรัพย์สิ่งใดซึ่งจะได้มาติดกับพระองค์ มันก็ช่างไม่คิดอนิจจาดีแก่ใจอย่างไรหนอณตพามเท่า ชูเช็คชูชกเห็นท่าไม่ดี จึงรีบพูดแก้ตัวเป็นพลวันว่า ท่านฤาษีอย่าเพิ่งโกรธ ตัวข้านี้หาใช่พราหมณ์โหดชาติเลวทรามเหมือนเช่นว่า ไม่จงหวังตั้งหน้ามาขอทาน กระทำให้เสียจารีต รามราชวิสัยมหาศาลสืบประเพณี ถึงท่านจะบริพาทเพาะจนถึงเพียงนี้ ข้าน้อยก็หนักแน่นนึกเกรงไม่โกรธตอบ ด้วยตัวตั้งอยู่ในความชอบไม่ผิดแผก มานี้หวังจะใคร่ประสบพบผ่านองค์พระเวสสันดร อันเป็นศรีสวัสดิ์สุนทรทางทัศนานุตริยธรรมอันอุดม ด้วยได้เคยเห็น สโมสรมาสมคบหากับพระองค์ ผู้ทรงปรีชาเชื้อปราชญ์ตั้งแต่จากเมืองมาอยู่ป่าเป็นช้านาน ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นพระองค์เลย พระคุณเจ้าจงเอ็นดูเถิด ช่วยชี้ตำแหน่งแนวนิวาสถานให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิด พระอจุตฤาษีได้ฟังเช่นนั้น ก็หลงเชื่อในคำหลอกลวงของชูชก จึงเชิญพราหมณ์เฒ่าด้วยมูลพลาหารของป่า ทั้งให้ค้างคืนอยู่ในอาสมสิ้นราตรีหนึ่ง ครั้นรุ่งสางสว่างเวลาอรุโนไทย จึงพาพราหมณ์เฒ่าชูชกไปยืนที่ต้นทาง พร้อมกับบรรยายสภาพของถนนหนทางที่จะไปยังอาสมบทของพระเวสสันดรดังต่อไปนี้ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ในเบื้องหน้านั้นมีภูเขาใหญ่สูงเสียดฟ้า มีสีเขียวขาวแดงดูงดงาม ประดุจสีสันแห่งรัตนมณี นามว่าคันธมาศ ครั้นแสงพระสุริยะสาดส่อง มองดูเห็นเด่นดังดวงดาวแวววับวาบ ที่เวิ้งวุ้งก็วิจิตรจำรัสจำรูญรุ่ง เป็นสีรุ้งพุ่งพ้นเพียงคัดมนัสพรพื้นนภากาศ บ้างก็เกิดก่อก้อนประหลาดศิลาลาย แลละเลื่อมละเลื่อมมางอกงำเป็นแง่เงื้อมก็ชะงุ้มชะโงกชะง่อนผา ที่ผุดเผินก็เป็นแผ่นภูตะเพิงพัก บ้างแห่งก็เล่าเหี้ยนหินหักเป็นรอยร้าวรางระคาย ควรจะพิศวงด้วย ธารอุทกที่ตกลงเป็นหยาดหยดย้อย เป็นเหน็บหนาวในท้องถ้ำสถิตไกร สอนราชฐาน บังเกิดแก้วเก้าประการ กาญจนะประกอบกัน ตลอดโล่งโปร่งปล่องเป็นช่องชั้นช่อวิเชียรฉาย โชติช่วงชัชวางสว่างตา ดูก่อนมหาพราหมณ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ณสถานที่ใกล้ขอบเขตอาสม ศิวาวาสแห่งสมเด็จพระบรมกษัตริย์เวสสันดรฤาษี มีสสีนามว่ามุจรินสินธุสสนาน สี่เหลี่ยมเปี่ยมไปด้วยทานทโลทก เทียบเทียมไพฑูรย์จินดา ดวงดูใสสะอาดเย็นยะเยือกหยาดย่านอมตะวาริน ระรื่นรวยด้วยกลิ่นอาบอบอวน ฝูงกินรีคณานางย่อมชักชวนกันมาอาบกินเกษมสาร แสนสุขสำราญพิรมระร่าเริงบันเทิงใจ ในสระนั้นอุดมไปด้วยบัวเบญจพรรณมีประเภทพิจิตรจับใจที่ขาวก็ขาวแข็งสวัยสีเสวตวิสุทธิสะอาด พันธุ์ที่เขียวแดงก็ดาดดาดูงามตา สลับสลอนล้วนเป็นเหล่ากัน พวกอุบลบัวผันก็เผื่อนผุด กมุดหมู่สินจงขจายบานในขิบหันเหมันการประกรณ์ เกิดกับน้ำกำหนดตื้นยืนเพียงเข่าควรจะปราโมทย์ อันว่าโกสุมสาโรธก็โรยลายร่วงรถเรนูนวลพกาเกสร หมู่แมลงมาดพมรก็มัวเมาเอาชาติละอองอันละเอียดเสียดแทรกไซ สร้อยเสาว เสาวคนขจรหึ่งหึง บินวะวู่ว่อนร่อนร้องอยู่โดยรอบขอบจัตุรัสสสี สรรพพืชผลในวาลีริมเฉนียนอเนกนับมากกว่าหมื่นสิ่ง หมู่มัจฉาชาติในสระสีสุดที่จะร่ำคล้ายๆว่าอยู่คร่ำคร่ำเข้ากินใครแล้วเขาคู่ ตะเพียนทองล่องลอยอยู่ที่หลังชน กินเกสรอุบลเบือนเข้าแฝงบัวให้บางกาย นวลจันทร์พันเนื้ออ่อนแอบสวายแสวงวัง กิดกุ้งกั้งกละกุงพี กระดีชโดดุกกระโดนดิ้นเที่ยวล่าหาอาหาร กินในท้องทานแสนสนุกในสระสนานอเนกา ดังสะสวรรค์สุนันทาทิพยสาโรธโบกขรณี และมีในไตรตรึงตรีเนตรสหัสจักสุเทเวศวัชรินทร ดูกรพราหมณ์ทชีชาติเชื้อมหาศาล ในห้องหิมพานต์ภูมิพนัสวิสัยสุดที่จะรำพัน พวกคณานิกรสัตว์ทั้งหลายนั้นอนันต์อเนกนับกว่าหมื่นแสน ย่อมอาศัยในดาวแดน ดงกันดารไพรพฤกษ์สโมสร สรรพสัตว์จตุบาทนิกรกับทวิบาทเป็นต้นว่าสัตว์ทุรสีสหชาติสี่จำพวก หนึ่งนามว่าติณราชสีห์เสพซึ่งเส้นหญ้าเป็นอาหาร หนึ่งชื่อว่ากาลสิงหะเสพซึ่งมังสะนิกรเป็นภักษา สามราชสีห์สรีระกายพยพย่างโคขนพิกลหลักหลากกัน พลันที่หม่นมัวก็เป็นหมันหมึกมืดดำลำลายเหลืองเลื่อมแลประหลาด หนึ่งนามไกสอนสีหราชฤทธิ์เริงแรง ปลายหางและเท้าปากเป็นสีแดงดุจย้อมคลั่ง พันที่อิ่มเอมดังสีสังใสเสวตวิสุทธิ์สดสะอ้าน สามลายวิไลผ่านพื้นปริศรางแดงดังชุกชาติ ครั้นแสงพระสุริยะบทบ่ายสนธยาการก็ตื่นจากไกสอนไสยาสเยี่ยมออกมาจากถ้ำ กนกรัฐคูหาห้องละโหฐานเหยียบยืนพื้นประพาสพลันประไพ แผ่นผนึกเลิศศิลาทองแล้วเหยียบหยัดสลัดลองไข ขึงลมคานให้สุรศัพท์สถานสะเทือนดังเสียงฟ้าวิ่งฉวัดเฉวียงไปมาด้วยความสามารถ โผดแผ่นทยานผาดแสงเสียงพวกพยัคฆ์ก็หมอบเมียงเขม้นหมายหมู่มฤคคำรามรนแล้วเร่ร้อง ฝูงช้างก็ชักโขลงคละคล้ายข้ามเคลื่อนคลาขึ้นจากท่าและลงทางทุกแห่งหุบห้วยละหารเที่ยวหากิน พวกพันวิหกหงก็เหินหันเข้าหาคู่ขนานาง นกแนบในรังเรียงหมู่มยูรก็ส่งเสียงกระสันเมฆมาดหมายเป็นภักษา สกุณะกดไก่แก้วกระรอกกระเรียนร้องระวังภัยจากพรากเพรียกจับพฤกษา สวัยแสวงหาเหยื่อมาเผื่อเพื่อนพันคาบพุ่มกระทาขันกลางแขนขา เหล่าล้วนเลิศด้วยขนเขียวขาวด่างดำแดงดูประหลาด ทั่วทิศคณานั้นมีชาติเกิดแต่ฟองฟัก ย่อมอาศัยรำรวงรังอยู่ในรอบขอบจตุรศักดิ์กระแสสินชื่อมจุรินสาโรธโบกขรณี ดูก่อนท่านพราหมณ์ ท่านจะยุ ลญาติไปคีรีวงกตจงกำหนดเนื้อความจำไว้สอนตัว อย่ามัวเมาประมาทก่อนจะถึงอาสมบรมสิวาวาสของพระเวสสันดร ต้องผ่านพระนาดรแดนกันดารแรมรอนนอนในเถื่อนทาง แต่จงอุตสาห์ อย่า กลัวอดด้วยป่าอ้อยเอมโอชารสนั้น มีเรียดริมมัคคาเพื่อให้บรรเทาหิวกระหาย เมื่อแจ้งประจักษ์ในมัคคาที่ดำเนินไปยังอาสมบทของพระเวสสันดรจากอจุตฤาษีพราหมณ์เฒ่าชูชกก็ก้มกราบการแล้วลาไป เมื่อฟังพระธรรมเทศนาถึงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรำคาญจากเนื้อความแห่งมหาพลกัน หากเราไม่พิจารณาให้ดีก็จะเห็นว่ามีสาระน้อยเพราะหนักไปในด้านชมนกชมป่าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าผู้ฟังพิจารณาบทบาทของตัวละคร ก็จะได้รับคติธรรมสอนใจหลายอย่างหลายประการเช่นกัน อย่างเช่นตาเฒ่าชูชก ถ้าเรียกกันอย่างสมัยนี้ก็ว่าแกเป็นนักจิตวิทยาสังคมที่สำคัญคนหนึ่ง เห็นจะเป็นเพราะอาชีพขอทานของแกนั่นเอง ซึ่งทำให้เขาเข้าสมาคมของคนต่างชั้นอยู่เสมอ คือเข้าไปขอพึ่งเขา และวิสัยของคนที่จะขอพึ่งคนอื่นนั้น ต้องมีอุบายไหวพริบช่างสังเกตดูคนออกว่าคนชั้นไหนมีนิสัยเป็นอย่างไร และขณะที่จะเข้าไปหาก็ต้องดูจังหวะว่าบุคคลที่ตนจะเข้าไปหานั้นอยู่ในอารมณ์ใด ต้องพิจารณาให้ละเอียดเสียก่อน จะได้ไม่ผิดหวังเมื่อออกปากขอพึ่งเขา เฒ่าชูชกแกจะชำนาญด้านดูคนเป็นพิเศษ ทำให้แกไม่ผิดหวังและเจริญในแบบของนักขอทานเรื่อยมา จนได้ภรรยาสาวสวย ว่ากันเฉพาะการดูคนของชูชก ขอให้สังเกต แกพบเจตบุตรซึ่งเผ่นผ่านป่าห่างไกลความเจริญ แกก็อ้างว่าเป็นขุนนาง คนป่าก็ตื่นและตกหลุมกลลวงได้ไม่ทำร้ายแก ซ้ำยังให้น้ำผึ้งเนื้อทรายย่างเสียอีก แต่พอไปเจอฤาษี แกก็รู้ทันทีว่านักบวชนี้ไม่สู้จะยินดีในยศศักดิ์อัครฐานนัก ขืนไปวางโตว่าเป็นขุนนางจากราชสำนัก ฤาษีแกคงไม่เล่นด้วย ชูชกเลยโกหกอีกแบบหนึ่ง แบบที่ให้เข้ากับนิสัยนักบวชสนิทว่าตนเองเป็นนักธรรมะธัมโม ชอบพอกับพระเวสสันดรก็เพราะมีนิสัยทางธรรมเช่นเดียวกัน ฤาษีก็หลงคารมเพราะได้ฟังถ้อยคำของตาชูชกที่เต็มไปด้วยวาทศิลป์ก็งงงวยหลงลม นึกตำหนิตนเองว่าใจร้อนไปค่อนว่าไม่พินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน เพราะเขาเป็นคนดีแท้ๆ เคยสโมสรสมาคมคบหากับพระองค์ทรงพระปรีชาเชื้อปราชญ์ เขาเคยเป็นมิตรกับคนดี เขาก็ต้องเป็นคนดีสิ เรามันดูคนไม่ออกนี่ พระฤาษีตำหนิตนเองทำนองนี้จึงยอมให้ชูชกพักอาศัยอยู่คืนหนึ่ง รุ่งขึ้นก็พาออกนอกอาสม บรรยายหนทางที่จะเข้าไปข้างหน้า กระทั่งถึงถิ่นสำนักของพระโพธิสัตว์เวสสันดร หารู้ไม่ว่าตนกำลังถูกตุ๋นถูกต้ม อาจเป็นเพราะบวชนานเกินไปก็ได้ ที่ทำให้มองคนทั้งโลกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมไปหมด และยิ่งคนใดแสดงว่าตระหนักในธรรมในศีลก็ยิ่งตายใจ หลงเชื่ออย่างสนิทใจ นี่แหละหากพิจารณาถึงตัวละครก็จะได้คติธรรมเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติให้เหมาะแก่วิถีชีวิตของตน ด้วยอาการเช่นนี้เราจะได้รับประโยชน์ในการฟังธรรมอย่างแท้จริง ตรงตามเป้าหมายแห่งการฟังธรรมทุกประการ เนื้อหาแห่งมหาพลกันเมื่อดำเนินมาถึงตอนนี้ก็เป็นอันอวสาน ส่วนเนื้อหาความต่อไปจากนี้จะมีแจ้งในกันกุมาร ขอให้สาธุชนผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรม จงได้ติดตามฟังตอนต่อไป เทศนาวสาเน ในการอันยุติลงแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันนับว่าเป็นพระรัตนตรัยประเสริฐสูงสุด จงดลบันดาลให้สาธุชนประสบสุข ปราศจากทุกภัยโลคาพาธทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ เดี๋ยวมหา มหา ศักดิ์จะเทศต่อ
เปลี่ยน มหาศักดิ์เทศต่อเหรอคะ?